ครับ สวัสดีครับ จากร้านเซนโนบุ๊กครับ วันนี้มีสาระมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับ ครับผม มาพูดกันถึงเรื่องฟิวส์นะครับผมว่าทำไมเราเปลี่ยนฟิวส์ แล้วมันยังขาดนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะเป็นวงจร bridge นะครับ เป็นวงจรที่เปลี่ยนจาก กระแสสลับเป็นกระแสตรงนะฮะเปลี่ยนจาก AC นะครับ เปลี่ยนจาก AC นะครับเป็น DC AC นี่จะเป็นกระแสสลับนะครับ ส่วน DC ก็จะเป็นกระแสตรง ส่วนนี้ก็เป็นชุด bridge นะครับ ที่ผมเอาวงจรนี้มาเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นภาพได้ชัดนะครับ วันนี้นะครับวิดีโอนี้เราจะมาโฟกัสที่ตัวฟิวส์นะครับ สัญลักษณ์ฟิวส์ก็คือ F1 ต่างๆนะครับ ตัวฟิวส์ก็มีหลายรูปแบบนะ เป็นฟิวส์กระปุก เซรามิกนะครับ ก็ฟิวส์กระปุกใส นะครับผม แล้วก็ ถ้าอยู่ตามอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นตัวอย่างเช่นอะแดปเตอร์นะฮะ สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เป็นฟิวส์นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็น F1 ไหมครับ เห็นนะครับกล้องน่าจะซูมเห็นนะ ถ้าไม่ชัดก็ต้องใช้กล้อง เลนส์ซูมกันเอานะฮะหาสัญลักษณ์ F1 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟิวส์เหมือนกันนะฮะอีกแบบหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็น F เหมือนกันนะครับ ถ้าคนที่ติดตามคลิปวิดีโอผมจะสอนเรื่องของ marker ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรื่อง marker นะครับ ว่า marker เป็นลักษณะอะไรก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ที่จะมาคุยนะครับ หรือมาสอนเรื่องว่า ทำไมฟิวส์ถึงขาดนะครับเหตุผลว่าทำไมฟิวส์ถึงขาด นะครับ แล้วก็หลายๆเหตุผลตรงที่ว่าเปลี่ยนฟิวส์แล้วทำไมยังขาดนะครับ ผมต้องพูดเลยนะครับว่าการที่จะทำให้ฟิวส์ขาดได้นะครับ การที่จะทำให้ฟิวส์ขาดได้เนี่ย จะเป็น เหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างหรือว่าน้องๆนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจในงานของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เจอเหตุที่ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ เจอเหตุที่ทำให้ฟิวส์ขาดตรงคิดไว้เลยนะครับว่า ต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบาย คร่าวๆของวงจรนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากเนี่ย AC นะครับเริ่มจากไฟ AC นะครับ ไฟ AC นะครับ ซึ่งเป็นไฟกระแสสลับที่เราใช้คือปลั๊กเสียบบ้านนะฮะนี่ฮะที่ผมทำรูปปลั๊กไว้นะครับผม ส่วนไอ้ที่สัญลักษณ์แบบนี้คือหมายถึงความสั้นความยาวของตัวสายนะครับ นะครับเริ่มจากไฟ AC ซึ่งเป็นไฟบ้านนะครับก็จะผ่านตัวฟิวส์นะครับ ซึ่งผ่านตัวฟิวส์ นะครับวิ่งผ่านตามลูกศรสีแดงนะฮะวิ่งผ่านตัวฟิวส์มาแล้วก็ ข้ามฟิวส์มานะครับแล้วก็จะมี C1 จะเป็นตัวกรองกระแสนะครับเป็นตัวกรองกระแสนะครับเมื่อมีกระแส กระชากหรือว่า มีไฟกระชากหรือกระแสกระชากตัว C ตัวนี้จะเป็นชุด Protect นะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับก็จะวิ่งเข้าสู่วงจรบิดนะครับวิ่งเข้าสู่วงจรบิดคราวนี้วงจรบิดเนี่ยนะครับทำงานอย่างไร วิดีโอนี้นะครับก็มีประโยชน์เลยนะครับผมก็จะพูดเรื่องนี้ ไปเลยนะครับคือวงจรบิดเนี่ยนะครับจะเป็นวงจรที่เปลี่ยน จาก AC นะครับเป็น DC นะครับวิธีการเปลี่ยนของเขาเนี่ยง่ายนะครับคือ AC เนี่ยหลายหลายคนอาจจะเรียนเรื่อง คลื่น sine wave มาแล้วนะฮะ AC ก็จะมีคลื่น sine wave ซึ่งเป็นคลื่น มีบวกบนแล้วก็บวกลบ พูดง่ายๆคือมีไฟบวกและไฟลบนะครับทั้งคู่เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ไดโอดนะครับก็เลยเข้ามาสู่ในงานนี้นะครับ สู่ในงานนี้ คือเขาก็เอามาใช้ต่อกันนะครับสังเกตขั้วไดโอดนะครับ ผม ได้บอกไปแล้วนะครับไดโอด สัญลักษณ์ไดโอดนะครับว่าทำงานอย่างไรข้อดีของไดโอดข้อดีของไดโอดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นแล้วกันสมมติว่าไดโอดเนี่ยนะครับ เรามีไดโอดตัวหนึ่งนะครับเรามีไดโอดตัวหนึ่งนะครับ คนลักษณะพิเศษของไดโอดนี่ก็คือว่า จะยอมให้ขั้วเดียวกันเท่านั้นที่ไหลผ่านหมายความว่าอย่างไรนะครับตัวขีดนี่คือลบนะฮะ ลบนะครับอันนี้คือบวกจะยอมให้ขั้วเดียวกันไหลผ่านเท่านั้นนะครับนี่คือทฤษฎี คือพูดง่ายๆถ้ามีลบมาชนลบนะครับฝั่งนี้ลบเข้ามานะครับลบก็จะย่อมผ่าน ข้ามมาฝั่งนี้ได้นะครับถ้าฝั่งนี้มาเป็นบวกนะครับบวกข้ามมา บวกปล่อยเข้ามาฝั่งนี้นะครับ บวกก็จะไม่สามารถข้ามมาได้ นะครับตามทฤษฎีที่ว่าจะยอมให้ขั้วเดียวกันไหลผ่านเท่านั้นจำไว้นะครับไดโอดจะยอมให้ขั้วเดียวกันไหลผ่านเท่านั้นเพราะฉะนั้นจากวงจรนี้ครับเขาก็เลยมาต่อเป็นวงจรบิด อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายนะครับอย่างเช่น คลื่นลูกแรกนะครับมาเป็นบวกนะครับมาเป็นบวกซึ่งบวกเนี่ยจะยอมไดโอดตัวนี้ก็จะยอมให้ตัวคลื่นบวกนะครับผ่านเห็นไหมครับ คลื่นบวกผ่านปุ๊บมาปุ๊บเนี่ยก็จะออกมาเป็นลูกคลื่นบวก นะครับ มาบวกและครึ่งลูกนะครับเสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะครับบวกเข้ามาข้างล่างนะครับ มาอีกเลนหนึ่งนะครับ มาอีกเลนหนึ่งนะฮะก็ยอมบวกนะครับเห็นบวกฝั่งตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะยอมให้บวกข้ามเพราะนั้นมันก็จะเป็นการต่อลูกคลื่นนะครับต่อลูกคลื่นมาอีกลูกหนึ่งนะครับเสร็จแล้วคราวนี้ในเมื่อ AC เนี่ยมันจะมีทั้งไฟบวกและไฟลบนะครับไม่งั้นเขาก็จะไม่เรียกว่าไฟกระแสสลับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไฟลบนะครับมาในตำแหน่งเดิมเลยนะฮะวิ่งตามลูกศรสีแดงมาปุ๊บเนี่ยผ่านชุดนี้ นะครับซึ่งเป็นผ่านชุดนี้ลบนะครับยอมให้ผ่าน ซึ่งพอเวลามีไฟลบเข้ามาเนี่ย นะครับ ฝั่งบวกของไดโอดชุดตัวนี้ก็จะไม่ยอมให้ผ่านเพราะว่าทฤษฎีของเขาคือยอมให้ขั้วเดียวกันไหลผ่านเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นลบไฟลบผ่านเข้ามาลูกนี้นะครับก็คือจะผ่านไดโอดตัว D3 นะครับก็คือจะออกมาเป็นขั้วลบนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อมันเป็นขั้วลบนะครับ ก็เป็นการ ลบฝั่งที่ฝั่งนี้ออกไปเลยนะครับตามทันนะฮะก็คือ AC นะครับจะถูกเปลี่ยน เป็น DC หลังจากชุดวงจรบิดนะครับ ในเมื่อวงจรบิด นะครับทำงานอย่างนี้ตลอด เท่าไหร่ล่ะ บางคนก็ใช้ supply switching แบบนี้24 ชั่วโมงเลย24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมฮะ บางคนก็ใช้12 ชั่วโมงบางคนก็ใช้8นะครับเพราะฉะนั้นวงจรนี้จะถูกต่อ กับไฟปลั๊กบ้านเราเนี่ยตลอดนะครับแล้วถ้ายิ่งบางคนเนี่ยเสียบทีวีทิ้งไว้นะครับเสียบทีวีทิ้งไว้แต่ไม่ได้เปิด แต่ผมขอบอกเลยนะครับเสียบทีวีทิ้งไว้แต่ไม่เปิดเนี่ย วงจรบิดชุดนี้ก็ทำงานรออยู่แล้วนะครับเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า วงจรเนี้ยนะครับเป็นวงจรเริ่มต้นของระบบไฟฟ้า นะครับระบบของ switching เพราะฉะนั้น มันก็ จะมาถึงในจุดที่เราโฟกัสและคือว่าเหตุผลทำไมฟิวถึงขาด นะครับเหตุผลทำไมฟิวถึงขาด ก็คือในวงจรเนี่ยถ้าเกิดมีการผิดพลาดของไดโอดอย่างเช่น ไดโอดตัวหนึ่งนะครับถูก การช็อต นะครับสมมติว่า D1 ช็อตนะครับ D1 ช็อตเนี่ย D1 ช็อตเนี่ยเขาจะผ่านนะครับสมมติว่าไฟบวกวิ่งเข้ามาเนี่ย บวกข้ามมาชุดนี้เลยนะครับ พอบวกชนบวกปุ๊บเนี่ยมันก็ถูก C ตัวนี้ช็อตนะครับเพราะนั้นวงจร ในเมื่อมันในเมื่อไฟ AC ไหลผ่านเข้าไฟ DC นะครับมันก็เจอการช็อตลง คือพูดง่ายคือ2เส้นนี้ก็จะช็อตเข้าหากัน นะครับพอช็อตเข้าหากันเนี่ยจุดที่จะต้องขาดในวงจรก็คือฟิวส์ นะครับฟิวส์จะต้องทำการตัด นะครับทำการตัด ถ้าไม่ตัดนะครับวงจรชุดนี้ก็จะเกิดการไหม้ทันทีซึ่งก็ไม่ถึง เสี้ยววิหรอกครับที่มันไหม้นะฮะเพราะฉะนั้นฟิวส์ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัดวงจร นะครับเพื่อให้ตัดวงจรเพราะฉะนั้น ฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาดหลายๆท่านเอาฟิวส์มาต่อ ใช่ไหมครับเอาฟิวส์มาใส่ หลายๆท่านเอาฟิวส์มาใส่แล้ว ก็ยังขาดอีก มันก็คือว่า ถ้าท่านใส่ฟิวส์ไปแต่ท่าน ไม่ได้แก้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้แก้ในจุดที่หลังจากฟิวส์นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฟิวส์ขาด นะครับเพราะว่า ฟิวส์เนี่ยนะครับมีหน้าที่ ต้องตัดวงจร เมื่อ วงจรภายในช็อต นะครับนึกภาพออกนะครับก็คือฟิวส์มีหน้าที่ตัดวงจรเมื่อวงจรภายในช็อตเพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับถ้าเกิดฟิวส์ขาด นะครับถ้าเกิดฟิวส์ขาด ให้คิดไว้ว่าวงจรส่วนในนะครับวงจรที่ผมวงเนี่ย มีปัญหานะครับเราต้องทำการแก้ นะครับคราวนี้ นะครับเราจะตรวจสอบได้อย่างไรถ้าเป็นเพื่อนช่างก็เอามิเตอร์จิ้มที่ จุดตรงนี้ใช่ไหมครับจิ้มที่จุดที่ผมเขียนนี้2จุดนี้ จุด A นะครับและจุด B ใช่ไหมครับเพื่อนช่างก็เอามิเตอร์จิ้มนะครับว่ามีโหลดไหมนะครับถ้ามีโหลดก็แสดงว่าช็อตนะครับเพราะว่าในลายนี้จะต้องไม่มีโหลดเลย คำว่าโหลดก็คือหมายถึงว่าโดนกันใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่า มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับต่อให้ท่านเปลี่ยนฟิวส์ นะครับสักกี่ตัวก็ยังขาดอยู่ดี นะครับโอเคนะครับสำหรับวงจรนี้ก็ จบนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสรุปนะครับแล้วก็มีวงจรดีๆก็จะเอามาให้ท่าน ได้ชมกันต่อนะครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ชม วิดีโออธิบายเกี่ยวกับฟิวส์ นะครับก็ นะครับสำหรับ เพื่อนช่างหรือเพื่อนๆหรือเด็กๆหรือน้องๆหนูๆที่ มีปัญหาเกี่ยวกับแบบนี้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเหตุผลว่าทำไม เปลี่ยนฟิวส์แล้วนะครับมันยังขาดอีกนะครับ ก็เป็น วิดีโอที่เป็นวิทยาทานนะฮะ แบบสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ โอเคสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ แล้วก็ ผู้ที่ติดตามอยู่ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจ ในที่ให้ผมได้ทำงาน นี้แล้วก็ทำวิดีโอแบบนี้ นะครับ ลงให้ดูนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับมี เกี่ยวกับอะไรนะเทคนิคอะไรใหม่ๆผมก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดู เหมือนเดิมครับก่อนกลับก็ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนให้ร่ำให้รวยนะครับ รวยแล้วก็แบ่งกันบ้างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ